สวัสดีค่ะ ตำบักหุ่งค่ะมื้อนี้ เห็นบ่พี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ตำถาด ตำถาดผักใหญ่ๆ กรุบๆ มีข้าวปุ้น สะตอ เบิ่ง เดี๋ยวพวกเจ้าสิบ่เห็น สะตอ เห็ดหูหนู ผักสลัด <laughs> คิดอยู่ ผักบุ้งนา ถั่วฝักยาว กะหล่ำ เอ้ย บ่แม่น ผักกาด มีไข่เจียวด้วยนะคะวันนี้ ไข่เจียวกินกับข้าวเหนียว เอากินเลย มีผู้ร่วมเฟรมนำมื้อนี้ ลูกสาว สาวร่วมเฟรมนำ ผ้าขี้ริ้วก็มีเด้อมื้อนี้ เอากิน ตำบักหุ่ง หิว เมื่อวานนี่กินพิซซ่าพี่น้อง ข้อยเลี่ยนแฮงเมื่อวาน มันบ่ถืกจริตกับข้อยดีเนาะ เอาต่อ เห็ดหูหนู พิซซ่า พิซซ่าบ่ถืกจริตกับเฮาเนาะ คนอีสาน ลูกสาวก็มาหยิบนำ มาเข้ากล้องนำ เข้ากล้องบ่ ถนัดบ่ ไปเอา นางกินเผ็ดได้ ไปดืดอาลาดอยู่ เอานางเจียวไข่ให้กินมื้อนี้ ไปเอาจานมาไปแม่ ตักเอาให้ไป แม่ก็ลืม ตอนแรก นางว่านางบ่กิน นางย้านเผ็ด เฮ้ย นางเฮ็ดแล้วเลยว่าให้ชิมแหน่เนาะ พอชิมแล้วว่า อู้ คือแซ่บแท้ เพิ่นว่าบ่เผ็ด เพิ่นว่า ก็เลยว่า เอาไปกินก็เลยว่า เอา แบ่งให้ลูกสาว มันหลาย หลังกล้องก็กินนำกันคือเก่าน่ะพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งนา ถ่ายเป็นคลิปให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ น่ะ สลัด มี ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนำมื้อนี้ เอาไว้แก้เผ็ด ไข่เจียวหอมแดง ข้าวเหนียวนี่ต้องกินกับไข่เจียวเด้อพี่น้อง ไข่เจียวกรอบกรอบ ลูกสาวเฮ็ดให้ โห แม่มักกินไข่กรอบๆ เอาก็สิ ครับ เนื้อแดดเดียว บ่แม่นเนื้อหรอก หมูแดดเดียว เฮ็ดกินเอง ข้าจะยกเนี่ยเบ้อ แซ่บ อิหยัง แซ่บบ่ ลูกสาวว่าแซ่บ วันนี้ขออนุญาตกินคำโป่ม สะตอ หิวข้าวหลายพี่น้องมื้อนี้นะ ผักขี้ริ้ว น้อง เห็นอันหลายๆ จั่งซี้ ข้อยกินเบิดเลย หลังกล้อง บ่ได้เทถิ่มเททุ่มเด้ แต่ว่าที่ข้อยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือ คลิปแบบ มันลงได้ประมาณส่ำนั่นน่ะ แต่ละตอน พวกข้อยก็สิกินจั่งซี้แหละ กินตำบักหุ่งกินข้าวปุ้นกินผักกินอาหารจั่งซี้อะ มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะมันบังคับกันบ่ได้ว่าสิกินอิหยังกินอิหยังซี้นะ ถ้าถนัดกินแบบ หูหนู เฮ็ดเบิ่งเด้อตำบักหุ่งกับเห็ดหูหนูเข้ากันดีดี กรุบๆอยู่ แซ่บ <coughs> กินมื้อนี้อย่าให้เว้าหลายยายห่างมื้อนี้กิน <laughs> มื้อนี้คืออยากกินก็กินพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิจบลงแค่นี้เด้อพี่น้อง ข้อยก็สิกินต่อหลังกล้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย <coughs> อัดหลายบ่ได้อัดโดนบ่ได้ พื้นที่ในโทรศัพท์มันมีแค่นี้ สิอัดโดนพ่อแม่พี่น้องก็สิเบื่อ แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณค่ะ เบิดบ่เนี่ย คิดเบิ่ง เทิงผักเทิงหยังเมื่อกี้เต็มๆนี่แหละเบิดเหลืออยู่แค่นี้บ่ได้ขี้ตั๋วพี่น้อง กินโพดกินโพ ขอบคุณค่ะ